สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวพัสดุค่ะ พัสดุมาส่งเนาะส่งแบบ EMS ค่าส่ง 37 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ตรงนี้ก็จะมีโน้ตเล็กๆนะคะ เขียนว่าขออภัยที่ส่งช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นคัพเค้กลิลาคูมะอยู่ในแพ็กเกจ ต่อไปก็จะเป็น ลิลาคูมะท่านอนนะคะ มีแท็กอยู่ในแพ็กเกจค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไข่นะคะ ball chain สีทอง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมินเนี่ยนค่ะ slow มากเลยค่ะ ตาเดียวนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของแถมค่ะ แล้วก็จะมีโน้ตมาด้วยนะคะ โน้ตก็จะเขียนว่าขออภัยที่ส่งช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ sorry อะไรประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเขียนว่า thank you ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ